ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน จะได้รับเงิน 15,000 บาท เมื่อไหร่อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบแล้วครับผม
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้คาบข่าวด่วนมาบอกอีกแล้วครับสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน จะได้รับเงิน 15,000 บาทเมื่อไหร่อย่างไร รายละเอียดเราไปดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ จากมติของคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติช่วยเหลือเงินเยียวยาช่วงโควิด -19 สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนนั้น โดยผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ต้องมีเงื่อนไขดังนี้ครับ ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 อายุ 15 ถึง 60 ปี และเป็นพนักงานเอกชน เพิ่งว่างงานและจ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน ภายใน 15 เดือนครับ เงื่อนไขต่อไปคือ ต้องยังไม่ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานช่วงโควิด -19 จำนวน 62% ของค่าจ้างนะครับ และต้องไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาช่วงโควิด -19 ตามมาตรการอื่นๆของรัฐบาล เช่นโครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการเยียวยาเกษตรกรครับ ซึ่งจากแหล่งข่าวผู้ที่เป็นประกันตนมาตรา 33 ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ นางพิสมัยนิธิไพบูลย์รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เปิดเผยความคืบหน้าเงินเยียวยาช่วงโควิด -19 ของผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนนั้น กล่าวว่าผู้ประกันตนไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ซึ่งข้อมูลของประกันสังคมจะมีข้อมูลของผู้ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือนอยู่แล้วครับ และยืนยันข้อมูลว่าทางสำนักงานประกันสังคมมีข้อมูลแล้ว และจะดำเนินการจ่ายเงินให้ผู้ประกันตน 15,000 บาท ซึ่งถ้าหากข้อมูลไม่ครบ ทางสำนักงานประกันสังคมจะติดต่อไปยังผู้ประกันตนเพื่อขอข้อมูลครับท่านผู้ชมครับ ในการดำเนินการจ่ายเงินให้ผู้ประกันตน 15,000 บาท ไปยังบัญชีของผู้ประกันตนนั้น แหล่งข่าวแจ้งว่าจะโอนเงินภายในกลางเดือนสิงหาคม 63 นี้แล้วนะครับ และก็สอดคล้องกับข้อมูลของนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ที่ได้ให้ข้อมูลไว้ก่อนหน้านี้ครับ ท่านผู้ชมครับ และยังมีอีกการช่วยเหลือหนึ่งก็คือ กรณีที่ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมากกว่า 6 เดือน และเกิดการว่างงาน จะได้รับการช่วยเหลือตามปกตินะครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็สามารถโทรสอบถามได้ที่สายด่วนประกันสังคม โทร 1506 ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับข่าวผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 6 เดือน จะได้รับเงินเยียวยา 15,000 บาท เมื่อไหร่อย่างไรก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ ก็ประมาณกลางเดือนสิงหาคมครับผม หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยก็โทรไปสอบถามที่สายด่วนได้นะครับที่ 1506 ครับ ก่อนจบคลิปกันไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ ผมก็จะนำข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆรีวิวต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ มามอบให้ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ